สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแปลงจากเลขฐาน สิบ นะครับผมไปยังเลขฐาน สิบหก นะครับ อืม เลขฐาน สิบหก ก็จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างครับเลขฐาน สิบหก มีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า เนาะ แล้วก็มี A ถึง F นะครับผม ก็คือ สิบ ถึง สิบห้า นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเลขที่เราจะใช้นะครับผม เราจะใช้เลขเดิมๆก่อนเนาะ ก็เลข ยี่สิบสอง นะครับผม เลข ยี่สิบสอง เนาะ แทนจำนวนเป็นจำนวนของเลขคู่นะครับผม อ่า ต้องเอามาหารกับตัวที่เราต้องการแปลงไปเนาะ ยี่สิบสอง ฐาน สิบ จะแปลงเป็นฐาน สิบหก ใช่ไหม แล้วก็เอามาหารด้วย สิบหก ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ระลึกนะครับผมว่า สิบหก เนี่ย คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ ยี่สิบสอง มากที่สุดนะครับผม ก็ สิบหก คูณ หนึ่ง นะครับ สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง สามสิบสอง มันเกินไม่ได้นะครับผม ก็ต้องใช้ สิบหก นะครับ ก็ ยี่สิบสอง ลบ สิบหก ได้เป็น หก ใช่ไหมครับ ก็ใส่เศษเป็น หก นั่นเองนะครับผม ทีนี้มันทำอะไรต่อได้ไหม ไม่ได้เนาะ ก็คำตอบก็คือ หนึ่ง หก ฐาน สิบหก นั่นเอง ถูกไหม เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขกันนะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวกดจากเลขนี้แล้วกัน อันนี้คือผมกดจากเลขฐาน สิบหก นะ หนึ่ง หก เห็นไหมครับว่าเลขฐาน สิบ มันได้กลับมาเป็น ยี่สิบสอง เนาะ โอเคไหม อ่า เดี๋ยวผมลบใหม่ ทำใหม่เนาะ เอาอีกเลขหนึ่ง เป็นเลขที่ เอานี้เป็นเลข ยี่สิบสาม นะครับผม ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนาะ สิบหก หนึ่ง สิบหก นะครับผม ก็ลบกันปุ๊บ ยี่สิบสาม ลบ สิบหก ปุ๊บ เศษออกมาก็จะเป็น เจ็ด นะครับผม ลองเอาไปลบกันเนาะ เอา ยี่สิบสาม ลบกับ สิบหก นะครับผม เศษออกมาเป็น เจ็ด คำตอบก็คือ หนึ่ง เจ็ด ฐาน สิบหก นั่นเอง ทีนี้ตัวอย่างเนี่ยมันดูน้อยไปนะครับผม มันน้อยไปนะครับ ผมเปลี่ยนเลขใหม่นะครับผม ผมจะเอาเป็นเลข เอ่อ สามสิบเอ็ด แล้วกัน สามสิบเอ็ด นะครับผม อ่า ทีนี้ สามสิบเอ็ด เนี่ยยังไงต่อเนาะ ก็ สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง นะครับผม เพราะงั้น สามสิบสอง มันเกิน สามสิบเอ็ด ไปแล้ว ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ได้แค่หนึ่งใช่ไหม สิบหก หนึ่ง สิบหก ก็เอา สามสิบเอ็ด เนี่ยไปลบกับ สิบหก เนาะ สามสิบเอ็ด ลบ สิบหก ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สิบห้า ถูกไหม อ่า เราก็บอกว่าอันนี้คือเศษเท่าไหร่ครับ เศษสิบห้านะ แต่เวลาเราเอามาเขียน เวลามาเขียนจำไว้เลยนะครับผม เลขฐานสิบหก ถ้าเลขเศษเนี่ยมีเป็นเลขสิบ ตั้งแต่เลขสิบขึ้นไปเนี่ยให้แทนด้วยตัวอักษรนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเลขสิบห้าเนี่ยมันแทนได้ด้วยตัวอะไรครับ อ่า เดี๋ยวผมเขียนให้เนาะ A คือสิบ B คือสิบเอ็ด ไล่ไปเรื่อยๆ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ B C D E F ถูกไหมครับ อ่า F คือสิบห้าเนาะ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเศษสิบห้าเนี่ยมันก็แปลงได้เป็นตัว F ยังไงล่ะทุกคน มันแปลงได้เป็นตัว F นะครับ เพราะงั้นเวลาเรามาเขียนคำตอบเนี่ยเราก็ต้องเขียนเป็น หนึ่ง F ฐานสิบหก นะครับผม เวลาเราตอบเนาะ โอเค มันจะตรงจริงหรือเปล่านะครับผม มาดูกันเนาะ ถ้าผมกดเลขฐานสิบเป็นสามสิบเอ็ดนะครับผม คำตอบที่ได้เนี่ยจากเลขฐานสิบหกเนี่ยจะเป็น หนึ่ง F เห็นไหม ตรงกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย